นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ บวกกับไทยแคปแฮปปี้เดย์ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาอีกแล้วครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่เราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับมื้อนี้เนาะ เขาเรียกว่าปุ๋ยแต่งหน้าเนาะ
ครับ ครับเรียกแต่งหน้าครับ
โอเคเอาครับเฮียสำหรับปุ๋ยนะครับ ทั้งหมดที่เราจะทำการหว่านในวันนี้นี่มีอยู่3สูตรด้วยกันนะครับ
ครับ
มีสูตรไหนบ้างครับผมเฮีย
ตัวแรกเลยวันนี้ก็จะเป็นตัว ยูเรียแมวเงิน3000 นี่ตัวนี้เลยนะครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่
ตัวนี้เลย
ยูเรียแมว3000
ใช่ครับ นี่ครับ
ครับผม
คำว่ายูเรียแมวนี่มันจะต่างจากยูเรีย4600ตรงที่ว่าเป็นยูเรียที่เราผสมมาครับยานนี่สีขาว
เอ้า สีขาว
นี่ตัวขาวยูเรียนะยาน
ครับ
ขาวยูเรียแล้วก็สีคล้ำๆตัวนี้นี่สูตรผสมของเฉพาะแมวเขา
เทาอ่อนกับเทาเข้ม
แล้วก็เทาอ่อนๆตัวนี้ตัวทำให้เขียวได้นานขึ้น
เทาเข้ม
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผสมที่ว่าสำหรับป้ายเหลืองก็จะผสมตัวนี้เข้ามา
โอเคโอ้นี่
มีอยู่สี่สีกัน
โอ้ครับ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 เอานี่ครับพี่น้องครับนี่
ครับนี่ นี่ครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นยูเรียผสมมามีอยู่สี่สีด้วยกันทั้งหมด นะครับมันจะไม่เหมือน4600นะครับอาจารย์ถ้า
4600นี่4600นี่มี
มีอยู่สีเดียว
ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียว
460จะมีตัวนี้ตัวเดียวทำให้มันเขียวนี่เร็วมากเลยแต่มันก็จะจืดไว
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ใบมันจะกล่องก็คือภาคกลางเรียกใบมันล้มนะฮะ
อืมอืม อืม
แต่ของยูเรียแมวเงินเนี่ย
อืม
มันจะมีอยู่4สีด้วยกันก็คือยูเรีย4600ก็มี
อืม อืม
อันนี้เป็นสูตรของแมวเงินอันนี้เป็นสูตรที่ทำให้เขียวนาน
ครับ ครับ
นะเขียวนานส่วนนี้เป็นตัวที่ว่าใส่ป้ายเหลืองเข้าไป เพราะฉะนั้น 4สีเป็นยูเรียผสมมา
อืม ครับจึงเป็นที่ไปที่มาของตรงนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ
ใช่ครับ นี่เลยที่เรียกว่ายูเรียแมวเงินจะแตกต่างจากยูเรีย4600ตรงที่ว่าผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับผมนี่
3000ตราแมวเงินครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอาสูตรที่2ครับเฮีย
ครับผม นี่ครับ สูตรที่2ก็นี่เลยนี่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับนี่
นี่ เพิ่งทำการ เอาลงกระมังไปนะครับผม
ครับนี้ ครับนี่ก็คือ22 ซีซี
22 ซีซีครับ
ก็เรียกว่าสูตรเร่งต้นเร่งใบหรือว่าแตกรากแตกกอเต็มสูตร ครับมีธาตุอาหารครบไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเลย
ครับ
ครับแล้วก็มีสูตรผสมของแมวเงินก็พ่นพวกตัวสีเหลืองนะฮะ
นี่
ที่เราใส่ป้ายเหลืองเข้าไปนะ
ครับผมนี่
ฮะนี่
มีกี่สีตัวนี้
ตัวนี้นี่5สีเลยครับตัวนี้
อ๋อเพิ่มเติมเข้ามานี่ก็คือสีแดง
เยอะกว่า นะฮะ ครับก็เพิ่มเติมก็เป็นตัวกลางกับตัวท้าย
อืม
นะฮะ จากปกติ30 0นี่มีอยู่4 สีตัวนี้เพิ่มมาอีก2 สีนะก็เป็น6สีด้วยกันทั้งหมดเลยอยู่ในนี้เลย
อืมอืม อืม ครับผมครับ
ครับผสมเสร็จเลยนี่ก็คือ
เอา
22 44 แตกรากแตกกอเต็มสูตร
ครับผม
ครับ
แล้วก็สูตรใหม่ล่าสุดของเราครับผมนี่
สูตรใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวใหม่คือเราจะเอามาแทนตัว
ครับ
22 44 นะเพราะว่าบางคนแบบไม่อยากจะผสมเลยจกหวานจกหวานอะไรก็คือ
อืม อ่า ครับ
25-7-7 แล้วยังป้ายเหลืองเหมือนเดิมเลยนะนี่ก็คือป้ายเหลืองที่เป็น
อืม อืม ครับ
เอกลักษณ์เฉพาะของร้านไทยเจริญ อันนี้นี่จะแตกต่างกับ22 44 ตรงที่ว่าความเข้มข้นคือมันแรงกว่า
อืม เอาแรงกว่า
เข้มกว่าแรงกว่า
อืมอืม
สำหรับท่านที่ไม่อยากผสมกับยูเรียอะไรแล้ว เปิดมาปุ๊บจกแล้วหวานเลย
อ่า ไม่ต้องผสมแบบนี้
ไม่ต้องผสมเลยครับ
อ่า
จกหวานผสมอย่างเดียวคือ ผสมไทยแคปแฮปปี้เดย์อาจารย์
โอเคส่วนป้ายเหลืองคืออะไรนะฮะ
นะ ป้ายเหลืองนี่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านไทยเจริญพาณิชย์ครับอาจารย์ทำมาเพื่อของการเขียวได้นานขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้วก็ทำให้ปุ๋ยเนี่ยไอ้ข้าวเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้จะเป็นเฉพาะของไทยเจริญที่ทำออกมาเป็นสูตรพิเศษ
อืม ครับผม
นะต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นกว่าเพื่อนหน่อย
ครับผม เอาตอนนี้เราจะเอามารวมกันใช่ไหมเฮียตอนนี้
รวมกันเลยครับ เป็นสูตรแต่งหน้า
สูตรแต่งหน้าเนาะ
สูตรแต่งหน้าเลย
เราใช้คำว่าสูตรแต่งหน้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวหยุดแล้วเราจะเอานี่ครับพี่น้องครับนี่อ้าวได้ไหมคุณพี่จดสามกระสอบ
ไม่ได้ไหมพี่ได้ไหม
ได้เออ ได้
ได้นะ
ครับ
ตัว2577เนี่ยคือจะมาแทน2244เลยครับอาจารย์
อืมอืม
ครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่ที่เรายังไม่เอามา
ครับ
ราคายุคที่ราคาปุ๋ยแพงมันขึ้นไปถึงระดับ
อ่า
1,800 1,900 ตอนนี้ราคามันเริ่มไต่ระดับลงมาแล้ว
อ๋อครับ เอาครับ
ทำให้ก็เอาสูตรตัวนี้มาปั้นต่อ
สรุปแล้วก็คือ
ลูกค้าชอบมากนะตัวนี้
ครับผมแทน 22 44 เนาะ
ครับครับ
คือ 2577 ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอา
ยี่ ใช่ครับผม
25 เอาดูเม็ดนิดนึงเอาครับผม
เม็ดสวยอาจารย์เม็ดนี่ดูอาจารย์ดูเม็ดนะ
อู้เม็ดสวยเลยครับเฮียครับนี่
นี่เม็ด 257สีขาวสีดำสีเทาจาง
อืม อืม
สีเหลือง
อืมอืม
6สีอาจารย์อยู่ในเนี้ย
ครับหลากสีเลย
หลากสีเลยผสมมาให้เรียบร้อยเลย
โอ้ย ครับผมแดงจึ้งครึ่งครับพี่น้องครับ
ผสมพร้อมใช้ อันนี้คือผสมพร้อมใช้เลย
พร้อมใช้เลย โอ้นี่มานี่
จริงๆไม่ต้องผสมแต่ว่าอันนี้จะแต่งหน้าอาจารย์เอามี22 44เอาใส่ก็ใส่ทีเดียวไปเลย
ครับ เอาใส่ด้วยกันแต่งหน้า
แต่เม็ดสวยครับเม็ดสวย
เนาะ
ครับ
เอา
นี่เม็ดดูได้อาจารย์เม็ดนี่
เอานี่ครับพี่น้องครับนี่ป๊าดสีงามครับปัญญาครับผมอ๋อเอาครับพี่น้องครับนี่สามสูตรนะครับผมนี่ ได้กะละมังหนึ่งพอดีครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับหลังจากที่เอาปุ๋ยนะครับสามสูตรนะครับในกะละมังนะครับ เต็มพอดีครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเฮียครับ step ต่อไปคืออะไรครับ
ครับขั้นตอนต่อไปก็ของเราเองนี่เป็นแปลงสาธิตของอาจารย์นี่เราจะผสมตัวที่กำลังโด่งดังแล้วมาแรงไปทั่วประเทศเลยครับอาจารย์
ครับ ครับผมครับ
ตัวนี้นี่การันตีวันก่อนเพิ่งลงรูปไป
ครับ
หลังจากผสมกับปุ๋ยแมวเงินหรือว่าปุ๋ยเคมีได้ทุกชนิดเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ ตัวนี้จะกระตุ้นการแตกรากแบบว่ารากมโหฬารเลย
อืม
รากเยอะมาก รากขาวรากยาว
เนี่ย ครับ
นะยาวขาวฟูเลยตัวนี้นะครับ
ครับ
ด้วยไทยแคปแฮปปี้เดย์
เดี๋ยวอีกสักหนึ่งสัปดาห์เราจะมาพิสูจน์กัน
มาได้เลยครับ หลังจากผสมปุ๋ยเสร็จนะครับแล้วก็หว่านลงดินแล้วนับไปเลยอีก
ครับ
15 วัน
10โอ้15 วัน
15 วันไปดูรากได้เลยอาจารย์
อ๋อครับอ่า
แล้วที่ผ่านมาหนาวที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าชอบมาก
อ่า อ่าอ่า
ร้อยละ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
หลังจากเอาปุ๋ยเคมีผสมกับไทยแคปแฮปปี้เดย์แล้วเนี่ย
อืม
ทนหนาวได้อย่างดีอาจารย์
อ๋อนี่
ไม่เหลืองเลย เขียวเลยเรียกว่า รากยาวขาวฟูต้านภัยหนาวได้เลยนะด้วยไทยแคปแฮปปี้เดย์ผสมปุ๋ยเคมี
อืม ครับเป็นสารมหัศจรรย์ของเราครับพี่น้องครับนี่กำลังมาแรงที่สุดเลยขณะนี้ครับผมนี่เอาอยากจะสอบถามเฮียนะครับว่าผู้ที่เพิ่งเคยเห็นคลิปนะครับข้างในมันคือเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ข้างในเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับ
ครับผม
ข้างในจะเป็นผงสีชมพู
นี่เอานี้เปลี่ยน
ครับ เอาไม่เป็นไรครับเนี่ย
โอเค อ้าวครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ ครับ
นี่ ข้างในนะครับนี่ก็จะเป็นผงสีชมพูเลย
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่
นี่หวานแหววเลยหวานแหววเลยครับ
สีบานเย็นเลยเนี่ยครับผมเนี่ย
สี หวานเย็นเลย
ครับครับ
นะครับเป็นผงตัวนี้นะครับนี่แหละเรียกว่าผงมหัศจรรย์รุ่นแรกๆเลยบริษัทตั้งมาเป็นผงมหัศจรรย์
อืม อืมอืม
แต่ตอนหลังนี่ชาวนาเอาไปใช้เรียกกันง่ายๆเลยจำง่ายๆคือหัวเชื้อ
หัวเชื้อ
หัวเชื้อผสมปุ๋ยเคมีนะเฉพาะเคมีนะ
อืม อ่า
ได้ทุกสูตรทุกยี่ห้อเลย
โอ้นี่ที่บอกเมื่อกี้นี่สามสูตรนี่ได้ทุกสูตรเลย
วันนี้ได้ทุกสูตรเลย 30 00 แมวเงิน
เออ เออเออ
22 44 แมวเงิน 25 77 แมวเงินหรือว่า 46 00 ที่เป็นยี่ห้อทั่วไปได้หมดเลย
เออ อืม อันนั้นก็คือสูตรแตกรากแตกกอนี่ได้เอาสูตรรับรวงละเฮีย
รับรวงก็ได้เม็ดเต่งเลยครับตัวนี้เม็ดเต่งเลยตัวนี้นะครับแล้วที่สดๆร้อนๆเลยคือเมื่อสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ยอากาศหนาวเย็นนะยัน
อ๋อครับ ครับ ครับ
เอาไปหว่านเสร็จนี่ไม่เหลือง
อืม
เนี่ยจะเรียกว่าหัวเชื้อผสมปุ๋ย
หมายถึงว่าปกติต้นข้าวนี่เจออากาศ
โอ้ย
หนาวเข้ามานี่ใบจะเหลือง
ใบเหลืองทั้งใบเลยอาจารย์ถ้าเจอน้ำหมอกน้ำค้างอีกใบแห้มอีก
เออ เออเออ เออใช่ใช่
นะใบไหม้ตรงขอบใบตรงปลายใบนะ
อืม ครับผมครับ
ต้องฉีดยาเชื้อรากันหนาวกันครับนี่ก็คือล่าสุดเลยนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
เรื่องของหัวเชื้อไทยแคปนี่หนาวเมื่อประมาณ10
ครับ
กว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยหนาวระดับที่อาจารย์มาตอนหมอกตอนเช้าๆนะฮะ
ครับ เออใช่ใช่ครับ
ระดับ10 องศาแต่มีลูกค้าหลายท่านนี่เอาตัวไทยแคปแฮปปี้เดย์ไปผสมกับปุ๋ยเคมีนะผสมแมวเงินนี่แหละ
ครับ อืม สูตรแตกรากแตกกอ
แตกรากแตกกอ 2577 เลยนะฮะและอีกเจ้าหนึ่งผสม3000ยูเรียแมวเงิน
ครับผม ครับ ครับ
ข้าวไม่เหลืองอาจารย์
อืม
โอ้มาเล่าอย่างดีใจเลยแล้วก็ถอนรากให้ดูเลยรากนี่ขาวยาวนะ
ครับ อืม อืม
ขาวยาวแล้วก็ต้านภัยหนาวได้
ครับ
ด้วยไทยแคปแฮปปี้เดย์ผสมกับปุ๋ยแมวเงินเลย
อืม
ครับอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งใหม่ล่าสุดเลยเพิ่นปีนี้มันหนาวแล้วเพิ่นไทยแคปเปิดตัวมาได้ประมาณปีกว่า
ครับ ครับ
ก็เลยลูกค้าประทับใจมากเลยนะก็เป็นคุณสมบัติของไทยแคปเลยคือใส่แล้ว
อืม
รากมันจะเยอะมาก
อืม
รากเยอะนี่ก็หากินได้เก่ง
ครับ
หากินได้เก่งแล้วก็มันจะทำให้ปุ๋ยนี่ค่อยๆปลดปล่อยค่อยๆปลดปล่อยทำให้เขียวได้นานขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็ข้อ3คือประหยัดปุ๋ยอย่างปุ๋ยปกตินี่3กระสอบวันนี้เราจะหว่านได้5ไร่ถึง6ไร่
อืม ครับ
ถ้าผสมตัวนี้หว่านไปเลย8ไร่
ได้8 ไร่เลย
ได้8ไร่เลยครับ
ใน3กระสอบนี้
ใช่ครับนี่คือความประหยัดของหัวเชื้อไทแคป
ครับแล้วก็อัตราส่วนในการผสมนะครับเฮีย
ครับก็คือไทแคปกล่องหนึ่งจะมีน้ำหนัก1กิโลนะยาน
อ๋อ1 กิโลเลยนี่อ๋อครับ
1กิโลนะครับ ผสมปุ๋ยเคมีได้1กระสอบ
1 กระสอบคือ50 กิโล
50กิโล
อ๋อ
ผสมปุ๋ยแมวเงินวันนี้แมวเงินใน3กระสอบนะยาน
อ่า
ก็ใช้ไทแคป3กิโล
อ้าว3 กิโลครับพี่น้องครับนี่เนาะอ้าวตอนนี้
คลุกได้เลยนะครับตรงนี้ครับ
เอาวิธีการทำไงครับง่ายๆยุ่งยากไหมยุ่งยากไหม
นี่ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
ครับ
มาเสร็จแล้วยันฉีกเลย
อืม ครับ
นี่ครับฉีกเลย
โอ้ฉีกครับผม
ครับฉีก
เอาฉีกเนี่ยมันเป็นผงนี่เฮีย
เป็นผงสีชมพูละเอียดมาก
เออ ครับ
มันละเอียดมากแล้วการต้อง
เอานี่เอามาดูใกล้ๆนี่ครับว่าเอ้า
นี่
ละเอียดมากๆเลยเฮีย
ละเอียดยิ่งพอ้กับแป้งเลยอาจารย์
โอ ยเบิ่ง ครับครับครับผม
วิธีการใช้นี่ไม่ต้องใช้น้ำเนื่องจากตัวไทแคปนี่มันจะไปจับเม็ดปุ๋ยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำเชื่อมเลย
อ๋อไม่ได้ใช้น้ำเหรอเฮีย
ครับ ไม่ต้องใช้น้ำเลยครับอาจารย์เราก็โรยๆแบบนี้เลย
ครับครับโอ้โรยเลย
ครับโรยเลยแล้วก็
หลังจากนั้นทำไงบ้าเนี่ย
จอบเลยครับผสมปูนเลยคุณพี่มาเลย
ครับมา
สักดามหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยเทเพิ่มเข้าไป
คุณ ครับ
ครับสามอีก2กล่องอาจารย์
ครับ
ครับ เนี่ยง่ายๆเลยฮะกลบไปกลับมาได้เลย
อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะไปติดของมันเองครับ
ครับ บ่
นี่ครับ
เอา
ไม่ต้องใช้น้ำครับไม่ต้องใช้น้ำมันก็จะติดของมันเองไปเลย
โอ้ยเริ่มติดแล้วครับพี่น้องครับนี่
นี่อาจารย์เห็นไหมมันก็ติดเลยครับเนี่ย
โอ้ยนี่เริ่มติดแล้ว
ครับ
เอาไปแล้วหนึ่ง
ครับ
เอาติดเอาเนี่ย
เนี่ย
สีชมเริ่มสีชมพูบานเย็นแล้ว
อาจารย์ดู บานเย็นเราไม่ต้องใช้น้ำอะไรเลยครับครับ
ครับ จะเย็น จะซับแห้ง ฟง เอาครับนี่
นี่ครับ
ซองที่สองครับพี่น้องครับนี่
ครับนี่เราก็คลุกไปทั่วเลยอาจารย์
ครับ
ง่ายวิธีการใช้ได้ไม่ยากเลยครับผสมก็ง่าย เปิดอันนี้ใส่ปุ๋ยเยอะไปหน่อยฮะ3กระสอบ
ครับเนาะ
มันล้น
มันล้น
ครับแต่เห็นอาจารย์ดูไหมมันจับหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าก็ได้ โอ้นี่โอ้จับแล้วครับพี่น้องครับนี่
นี่อาจารย์ดู นี่ครับเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำครับ
โอ้ยไม่ต้องใช้น้ำเลยตัวนี้
แล้วเป็นผงชนิดเดียวที่จับติดได้ดี นะครับนี่ครับนี่
นี่โอ้เอาซองที่สามเฮีย
ครับ
เลย คนขึ้นมาครับพี่น้องครับนี่เอาซองที่สามซองสุดท้ายครับ
นั่นนะครับเพราะมัน นี่ซองสุดท้ายใส่เลยครับ
ครับพี่น้องครับนี่ในอัตราส่วน ปุ๋ยเคมี1กระสอบ50
หนึ่ง
กิโล
ครับ
ต่อไทยแคปแฮปปี้1กล่องหรือว่า 1ห่อ1ซองของเรานี่
หนึ่ง ครับผม
อ้าวครับผมนี่
นี่
เอานี่ขวดขึ้นมาบัด
มันอยู่ข้างล่างเลย
อืม
เพิ่นใส่ปุ๋ยเยอะไปหน่อย
อืมอืม
ที่ต้องมีจอบมาได้ง่าย
เออ
อันนี้เป็นคราด
อืม
ก็เลยจกอันด้านล่างมาลำบากหน่อย
เออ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 
ทุกครั้งแล้วมันจอบเลยอยู่นี่นะ
อันนั้น ทุกครั้งจอดอยู่นะพี่นะ
เอาพี่น้องครับผลปรากฏว่าบักจกเสียครับพี่น้องครับบักจกเหียนเสีย
เนี่ยอย่าไม่ต้องใช้น้ำเลยฮะ
โอ้บางมันโอ้เริ่มเป็น
ผสมแห้งๆเลย ครับ
สีชมพูอองตองแล้วครับพี่น้องครับ
ถ้า 2กระสอบนี่2-3 นาทีก็เสร็จแล้ว ครับอันนี้มันเทเยอะไปหน่อย ครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่
นี่ เอาไทยแคปแฮปปี้เดย์ผสมเข้ากับปุ๋ยแมวเงินหรือว่าปุ๋ยเคมีทั่วไปนะฮะ ถ้าเราหว่านไม่หมดนี่ สามารถเก็บได้โดยที่ปุ๋ยไม่จับตัวเป็นก้อน
ปกติมันจะจับตัวมันจะเยิ้มมันจะเยิ้มใส่กัน
ยิ่งถ้าเป็น 4600 ยูเรียทั่วไปนะยานถ้าเราไม่ได้ผสมเราไปเปิดกระสอบทิ้งไว้นี่จับตัวเป็นก้อนเลย
เออใช่ เออ
แต่ถ้าผสมไทยแคปแฮปปี้เดย์ไปแล้วนี่
อืม อืม
ทิ้งไว้เป็นเดือนๆเลยอาจารย์ไม่มีการจับตัวเป็นก้อน
อืม โอ้เป็นเดือนเลยเหรอเฮีย
โอ้เป็นเดือนนะครับวางได้เลยเป็นเดือนเลยไม่มีจับตัวเป็นก้อน
อืม อืมครับ
นะครับ ข้อถัดไปข้อดีถัดไปนะอาจารย์นะ
อืม
ถ้าเราผสมไปเสร็จแล้วเนี่ยบางคนบอกว่ามันจะมีปัญหาเวลาเข้าเครื่องหว่านปุ๋ย
เออเออเออ
หว่านโดรนเนี่ยจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาอาจารย์แห้งสนิทแล้วก็ลงในเครื่องหว่านปุ๋ยได้เลย
เออเออ เออ
ในโดรนหว่านปุ๋ยก็ได้หมดเลย
มันไม่ร่อนหรือว่ามันไม่หลุดออกจากเม็ดปุ๋ยเลยเฮีย
ไม่หลุดครับแล้วก็ไม่เยิ้มจับถังเขาด้วยครับนี่นะฮะอย่างดีเลยนะครับ
อื มครับโอ้ นี่นี่ ครับผมไง
นี่คือข้อดีของไทยแคปที่ลูกค้านี่
ครับ
กำลังโด่งดังมากนะ
อืมอืม
ตัวนี้กำลังโด่งดังมากไทยแคป
ครับผม
ก็คือหนึ่งมันจะทำให้เขียวนานเขียวทน
เอา
แล้วก็ต้านหนาวได้
โอ้นี่นี่นี่
แล้วก็ที่สำคัญคือมันประหยัดสมมุติว่า1กล่องต่อ1กระสอบปุ๋ยนะฮะเคยหว่าน2ไร่นี่ถ้าผสมไทยแคปหว่านไปเลย3ไร่ครับอาจารย์
อืม อืมนี่นี่นี่
นะฮะหว่านไป3ไร่นี่เท่ากับเราประหยัดปุ๋ยลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะ
นี่เขาเรียกว่าลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเนี่ย
ครับ ครับนี่แหละของจริงนะอาจารย์ดูนะแป๊บเดียวไม่ต้องใช้น้ำเลยนะ
ใช่ไหม ของจริงเลย นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่
นี่ นี่ครับ
เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เอา
แต่คันติดมือก็ล้างบ่อยากออก
ให้พี่น้องป้องไปนะครับเบิ้งกัน
ง่ายครับล้างง่ายเลยครับเนี่ยนี่
ชัดๆครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่อุ้ยงามคักปัญญังครับปุ๋ยตราแมวเงินนะครับบวกกับไทยแคปแฮปปี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ